เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับผม หลังจากที่ผมได้ไปเก็บ Battle Pass จนครบเลเวล 60 นะครับ วันนี้ผมก็ได้ชุดของ Dragonite นั่นก็เป็นชุดนักมวยชุดนี้เลยนะครับผมในชุดนี้ก็จะมีชื่อว่า Champion Style Dragonite นะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆ มันก็เพิ่มมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม จะมีทั้ง Unite Move การทำสกอร์ การวับกับฐาน การ kill ศัตรู แล้วก็การวิ่งนะครับ จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มขึ้นมานะ ใน patch ก่อนหน้านี้ Dragonite มันก็ได้ buff ค่า stat มาหน่อยหนึ่งด้วยนะครับผม ผมคิดว่าตัวนี้มันก็เก่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม และที่สำคัญครับมันเป็น all rounder ที่เหมาะกับการฟาร์มมากๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็จะเอาตรงนี้ไปฟาร์มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราไปฟาร์มก่อนเนี่ย เราก็จะเอาไปยืนเลนแทนครับ ยืนเลนก็ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะให้มันเก่งจริงๆ เราต้องไปฟาร์มนะครับ เลเวลมันจะได้ไวและตัวเราจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Dragonite เนี่ยหลังจากที่ผมทำ Battle Pass ครบมานะครับ ผมก็เพิ่งไปซื้อตัวมานะ แล้วก็เอาไปทดลองเล่นเนี่ยยังไม่ถึง 10 ครั้งเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะ อาจจะยังไม่ค่อยเก่งเพราะว่าผมยังมีอัตราการเล่นตัวนี้ที่ค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับผม สำหรับ Dragonite เนี่ยเราสามารถไปทั้งฟาร์มแล้วก็ไปยืนเลนได้เหมือนกันนะครับผมแต่เกมนี้เกนินจาเขาไปฟาร์มผมก็ไปยืนเลนละกันนะผมจะไปเลนบนดีกว่านะครับไอเทมผมก็จะจัดตามนี้เลยนะครับ Muscle Band Focus Band แล้วก็ Weakness Policy นะฮะ Battle Item ก็เอาเป็น Full Heal ไปนะ จริงๆมันใส่ชุดนักมวยใช่ไหมน่าจะเล่นเป็นสายโจมตีใกล้นะแต่ผมคิดว่าสายโจมตีใกล้เนี่ยมันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นสายโจมตีระยะไกลไปแล้วกันนะครับผมเอ้ยฝั่งเขามี Dragonite ด้วยวะทุกคนผมว่าซินเดอเรลน่าจะฟาร์มนะหรือไม่ก็ Dragonite 2ตัวนะครับผม Ready go ไปเลยครับ มากับใครเอ่ยครับ อ้าว มานี่เวโนซอร์ โจมตีไปพวก โอเคไหม โอ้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  ปิกาจูอุ้ยนิดเดียวอ่ะ โอ้ โจมตีไปโจมตีไป มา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  โอ้โหไม่ได้เราอ่ะ มาช่วยหน่อยพวก เรียบร้อยครับผม จัดไปพวกสนอเล็กตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับผมสวยงาม ไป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 ลิงลิงลิงเอาลิงเอาลิงเอาลิง เรียบร้อยครับมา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  เพิ่งจะเกิดแล้วพวก โชคดีหน่อยนะครับเมื่อกี้เกนินจาเข้ามาช่วยเรานะ โอ้โห ถอยครับถอยครับไม่ไหวนะ เล็งปิกาจูไว้ก่อนครับ จัดไปพวก เรียบร้อยครับกินนินจาคิวไปนะ และสโนว์แหลกอีกตัวครับ เรียบร้อยครับผมสวยครับสวยครับ กินนินจายังไม่กลับไปฟาร์มเลยนะ ยังฟาร์มอยู่ในโซนนี้อยู่เลยนะครับ โอเคสวยอยู่ครับ โอ้โหจะเก็บ stack นะฮะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยทำไมมานี่หมดอ่ะ เฮ้ย ทำไมมานี่กันหมดอ่ะ เอาลิงเอาลิงเอาลิง ทำไมมานี่กันหมดอ่ะครับ จัดมันจัดมัน จัดมัน จัดมันพวก ดังก่อน โอ้มาเยอะอ่ะมาเยอะอ่ะถอยดีครับ ถอยดีครับมากันเยอะอย่างนี้โอ้โห โอ้โห เอา โอ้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  โอ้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  ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายแบบนี้ก็สุดสวยดีครับโอ้โหนิดเดียว เอามัน สองที่ เรียบร้อยครับสวยครับผมสวยครับผม ได้เต่ามาด้วยนะครับ ได้เต่ามาด้วยนะครับก็ไปดิครับต่อยาวๆไป ผึ้งตัวใหญ่ยังอยู่ เฮ้ยเขย่าผึ้งไปนะ เขย่าผึ้งไปนะ พ่นไฟไปโอเคสวยครับ มาโรตอม ป้อมไม่แหกยังแหกไปแล้วนะ โจมตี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  เรียบร้อยครับผมเอ้า โอ้โห มากัน 2-3 ตัวทุกทีเลยนะครับ มันอะไรกับผมนักหนาวะเนี่ย อะ มาลุยกันอะไรเยอะแยะวะเนี่ย อ้าว ไม่ฟาร์มเราฟาร์มเองนะเว้ย ไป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  มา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  ไปแล้วครับ ปึ้มโอ้โหยังไม่ได้คิวอ่ะ เอาสโนว์แลกก็จัดไปดิครับ จัดไปจัดไป จัดไป เรียบร้อยครับผม โอเคสวยอยู่ กลับฐานก่อนไปเอาเลือดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเวลาอีกประมาณ20นาทีเอ้ยไม่ใช่ดิ20วินะฮะ ไปฟาร์มก่อนครับ โอ้ย ทำไมวิ่งถอยหลังอะ มา เฮ้ย โอ้ซินเดอเรลจะตายครับ ฉีดมันฉีดมันเอาดิเอาดิชาลิศาสตร์เอาดิ ฉีดมัน เปรี้ยงเอาให้ครับเรียบร้อยใครมาเนี่ยโอ้ Dragonite มาอีกแล้วอ่ะ โอ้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  โอ้ my god มันใช้อยู่ไหนมาอยู่ไหนผมโหลดยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ my god เต่าได้เขาไปนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับ เราไปเอาโรตอมได้นะ เราไปเอาโรตอมได้อยู่ มาดิใช้อยู่ไหนไปแล้วอ่ะ มาดิ มาดิ เอาดิ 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 เปรี้ยงเอาให้ครับเรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ ใครบังอาจมาใช้อยู่ไหนอ่ะ ใครบังอาจมาใช้อยู่ไหนอ่ะจัดการไปดิพวก สวยครับเกมนี้สวยครับ เอาพึ่งก่อน เฮ้ยพึ่งตัวโตใครไม่เอาพึ่งตัวโต ใครไม่เอาพึ่งตัวโตเราเอาแทน เอาดิครับเอาดิครับสองตัวครับสองตัวครับ เก่านักใช่ไหมเก่านักใช่ไหมสนอแลกสนอแลกสนอแลกโอ้โหเกนิจาคิวไปฮะ แรงจริงเกนจา ยังแรงไม่เลิกนะครับตอนนี้นะ ไปฟาร์มก่อนละกันพวก ปึ้ม เกนินจาหลังจากได้ buff มาเอ้ยไม่ใช่ดิหลังจากโดน nerf ก็ยังแรงอยู่นะฮะตอนนี้นะ ไปครับเขาจะเอาเต่ากันข้างล่างเราก็ไปกันหน่อยครับผม ไปพวก เฮ้ยซิเดเลตอยู่งั้นวะปึ้งโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดครับผม จัดไปดิครับ บึ้งโอ้โหไม่ตาย เอ้ยไม่ตายอ่ะ โอ้ my god แซบโดสเกิดแล้วด้วยครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้เสียหายเลยนะฮะใช้ Unite แล้วเขาไม่ตายด้วยครับผม ไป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  เฮ้ยมันเอาแซบโดสแล้วว่ะ เอาแซบโดสแล้วว่ะ มันเอาเซฟโดส มันเอาเซฟโดสแล้วว่ะพวกโอ้ยย่อไม่ทันครับ ไม่ทันครับต้องคิวต้องคิว พ่นไฟไปดิพวก เรียบร้อยครับเขายอมแพ้นะเอ้าฝั่งเราได้ไอ้เซฟโดสมาเหรอเฮ้ยได้มาตอนไหนวะ <laughs> ผมไม่ทันดูนะฮะโอเคสกอร์ก็ได้อยู่ครับผมเกมนี้ทำสกอร์ไป67แต้มนะฮะกดไลค์ไปก่อนครับ kill ไปทั้งหมด4และ assist ไป13ตัวนะครับผมโอ้ยตัว damage ไม่น่าจะ assist เยอะขนาดนี้นะฮะdamage ที่ทำได้ 63,000 รับ damage 53,000 ดีโคไป 15,000 นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dragonite ในชุดนักมวยนะ โอเคสรุปกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้มันก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับผมขนาดผมที่เพิ่งซื้อตัวนี้มาเล่นเนี่ยได้ใส่ skin หรือว่า holowear ชุดนี้ผมยังชอบเลยนะครับเอฟเฟกต์สวยงามจริงๆครับและตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันยังติด top tier กันอยู่เลยนะครับผมเช่นเคยถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด